สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องไวรัส RSV ในบ้านเรากันค่ะ คือจากข้อมูลที่เรามีทั้งรายงานการแพทย์ สถิติ แนวทางการสื่อสารต่างๆ เนี่ย พบว่าเออ เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดานะคะ
ใช่เลยครับ RSV นี่เอ่อหลายคนอาจจะมองข้ามไปแต่จริง ๆ แล้วผลกระทบมันหนักนะครับ โดยเฉพาะกับเด็กเล็ก ๆ แล้วก็ผู้สูงอายุด้วย มันสร้างภาระทั้งเรื่องสุขภาพ แล้วก็เอ่อเศรษฐกิจด้วยไม่น้อยเลยครับ
งั้นเปิดประเด็นแรกที่น่าสนใจเลยนะคะ คือคนทั่วไปอาจจะติด RSV แล้วอาการก็เหมือนเหมือนหวัด แต่ว่าเอ่อในเด็กเล็กนี่มันอาจจะรุนแรงถึงขั้นระบบหายใจล้มเหลวได้เลย มันเหมือนมีช่องว่างในการรับรู้ใหญ่ ๆ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ครับกลไกมันก็น่าสนใจนะครับ คือตัวไวรัส RSV เนี่ยมันเข้าไปในทางเดินหายใจ แล้วมันทำให้เซลล์เอ่อมันหลอมรวมกันเป็นก้อนใหญ่ ๆ ที่เรียกว่า syncytia นะครับพอมันรวมกับปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยก็เลยเกิดการอักเสบ บวมแล้วก็มีเสมหะข้นๆออกมาเยอะมาก ทีนี้ในเด็กเล็กหลอดลมฝอยเขายังเล็กนิดเดียว พอมันมีการอุดตันแบบนี้ก็เลยอันตรายมากครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือทางเดินหายใจเล็กกว่า อาการเดียวกันเลย ดูรุนแรงกว่ามากในเด็ก แล้วอย่างนี้สัญญาณเตือนหรือที่เรียกว่า red flags ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องคอยจับตาดูใกล้ชิดเลยมีอะไรบ้างคะ
ต้องสังเกตดีๆเลยครับ ถ้าเห็นลูกหายใจเร็วกว่าปกตินะครับ หรือหายใจลำบาก สังเกตตรงหน้าอกจะบุ่มลงไป หรือได้ยินเสียงวีดวีดตอนหายใจ หรือว่าถ้าเสมหะเยอะมาก ไอโขกโครก บางทีไอจนอาเจียนออกมาเลย แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าดูซึมลง ไม่ค่อยเล่น ไม่ยอมกินนม อันนี้น่าห่วง แล้วก็น่ากังวลที่สุดเลยคือ ถ้าเห็นตัวเริ่มเขียวๆ อันนั้นคือขาดออกซิเจนแล้ว ต้องรีบพาไปหาหมอทันทีเลยครับ
ค่ะ แล้วสถานการณ์ในไทยล่ะคะ เห็นว่าระบาดหนักช่วงหน้าฝนต่อหน้าหนาว กรกฎาถึงพฤศจิกายนประมาณนี้ ซึ่งช่วงนั้นมันก็มีไข้หวัดใหญ่ระบาดด้วยสิคะ แบบนี้ก็แยกยากเลย
ใช่ครับ ทำให้การวินิจฉัยมันซับซ้อนขึ้นไปอีก กลุ่มเสี่ยงที่สุดเลยก็คือเด็กๆ อายุต่ำกว่า ห้า ขวบ อย่างปี หกสิบหก ที่ผ่านมานี่ข้อมูลบอกว่าเจอไป สองหมื่นสี่พัน กว่ารายเลยนะครับ เสียชีวิต สี่ ราย โดยเฉพาะเด็กขวบแรกนี่ป่วยเยอะสุดเลยเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด แล้วก็เอ่ออย่าลืมกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะครับ กลุ่มนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน ต้องระวังครับ
มีข้อมูลหนึ่งที่เอ่อดิฉันว่าน่าสนใจมากเลย คือเรื่องพื้นที่เสี่ยงค่ะ เหมือนว่ามันเปลี่ยนไปทุกปีเลย อย่างปี หกสิบหก หนักที่สิงห์บุรี ชัยนาท แต่พอปี หกสิบเจ็ด กลายเป็นแถวจันทบุรี ภูเก็ต ชลบุรีไปซะงั้น การที่มันไม่แน่นอนแบบนี้แปลว่าระบบเฝ้าระวังของเราต้องไวมากๆเลยนะคะ
คือภาระทางเศรษฐกิจครับ มีการประเมินกันว่าค่ารักษาพยาบาลเด็กเล็กต่ำกว่า ห้า ปีที่ติด RSV เนี่ยสูงถึงปีละ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ โอ้โห แล้วเด็กต้องนอนโรงพยาบาลเฉลี่ยประมาณ หก วัน นี่ยังไม่นับว่าพ่อแม่ ผู้ปกครองต้องหยุดงานมาดูแล แล้วก็ภาระเตียงเต็มในโรงพยาบาลช่วงที่ระบาดหนักๆอีก
พอเห็นภาพความหนักหน่วงขนาดนี้ การป้องกันยิ่งดูสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือเรื่องสุขอนามัยพื้นฐานใช่ไหมคะ ล้างมือบ่อยๆ เขาบอกว่าล้างมือเนี่ยลดเชื้อได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ทำความสะอาดของใช้ ใส่หน้ากาก เลี่ยงที่คนเยอะๆ
ใช่ครับ นั่นคือพื้นฐานที่สำคัญมากๆ แล้วก็ยังต้องทำอยู่เสมอ แต่ว่าตอนนี้ครับ เรามีความก้าวหน้าทางชีวการแพทย์ที่เอ่อเรียกว่าเข้ามาเปลี่ยนเกมได้เลย มันคือภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปชนิดออกฤทธิ์ยาว หรือ แอล เอ เอ็ม เอ บี นะครับ ชื่อการค้าคือ Nirsevimab Nirsevimab ตัวนี้พัฒนามาเพื่อปกป้องทารกโดยเฉพาะเลยครับ
นิเซวีมาบิบอะเอ่อ ชื่ออาจจะยังไม่คุ้นหูเท่าไหร่ ประสิทธิภาพมันเป็นยังไงคะ ฟังดูเหมือนเป็นความหวังใหม่เลย
ประสิทธิภาพดีมากจริง ๆ ครับ คือฉีดแค่เข็มเดียวป้องกันได้นานถึง ห้า เดือนเลย ซึ่งมันก็จะครอบคลุมช่วงฤดูระบาดของ RSV พอดี จากข้อมูลการศึกษาเนี่ยพบว่าช่วยลดการติดเชื้อ RSV ที่ต้องไปหาหมอได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ลดการนอนโรงพยาบาลได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์กว่าๆ แล้วก็ลดการต้องเข้า ไอ ซี ยู ได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ ที่สำคัญคือสามารถให้พร้อมกับวัคซีนอื่นๆ ตามตารางปกติของเด็กได้เลย ไม่ต้องแยกฉีด
โอ้โห ตัวเลขน่าทึ่งมากเลยค่ะ ลดความเสี่ยงได้เยอะขนาดนั้น แต่ทำไมเรายังไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้กันแพร่หลายเท่าไหร่นักล่ะคะ เหมือนข้อมูลยังไม่ทั่วไป
นั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญเลยที่เราเจอ มันเหมือนเกิดเป็นช่องว่างในการสื่อสารขึ้นมาครับ คือข้อมูลเกี่ยวกับ Nirsevimab เนี่ยเอ่อยังค่อนข้างจำกัดอยู่ในวงการแพทย์ หรืออาจจะตามโรงพยาบาลเอกชนบางแห่ง แต่ว่าสารที่เราสื่อสารออกไปในวงกว้าง สู่สาธารณะ ส่วนใหญ่ก็ยังเน้นไปที่เรื่องสุขอนามัยแบบเดิมเป็นหลัก ก็เลยทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจำนวนมาก อาจจะยังไม่ทราบว่ามันมีทางเลือกในการป้องกันที่มันเอ่อล้ำหน้าแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงแบบนี้อยู่แล้ว
งั้นสรุปจาก Deep Dive ของเราวันนี้ก็คือ RSV เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง ทั้งเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ มันสร้างภาระหนักทางสุขภาพ เศรษฐกิจ แล้วการระบาดในแต่ละปีก็คาดเดาพื้นที่ได้ยาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีนวัตกรรมอย่าง Nirsevimab ที่เข้ามาช่วยป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ เพียงแต่ว่าข้อมูลสำคัญตรงนี้อาจจะยังกระจายไปไม่ถึงคนทั่วไปเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ
ครับผม และนั่นก็นำไปสู่คำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดกันต่อครับว่า ในโลกยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้ ที่ข้อมูลสุขภาพสำคัญสำคัญ อย่างเรื่องนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆ ที่อาจจะช่วยชีวิตได้เนี่ย มันอาจจะยังกระจายไปไม่ทั่วถึง หรือเข้าถึงยาก แล้วเราแต่ละคนในฐานะคนทั่วไปเนี่ยจะมีวิธีเข้าถึงตรวจสอบ แล้วก็นำข้อมูลที่จำเป็นจริง ๆ ต่อสุขภาพของครอบครัวเรามาปรับใช้อย่างไรได้บ้าง เพื่อที่เราจะสามารถลดช่องว่างระหว่างสิ่งที่เรารู้ กับสิ่งที่เราลงมือทำจริง ๆ ได้บ้างครับ